ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pc Maruay ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ Pc Maruay ไลฟ์สไตล์ โอกาสดีได้มาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาอยู่บนหอชมเมืองหรือว่าหอดูวิวสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่ใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จุดชมวิวนะครับของเมืองสมุทรปราการนะครับ ท่านใดมาแล้วยังไม่เคยมาขึ้นก็ทดลองมาดูนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นฟรีลงฟรีนะครับ มีลิฟต์มีแอร์ด้วย มีห้องน้ำบริการฟรีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่ ยี่สิบสาม ของหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ก็จะมีกล้องไว้ให้ส่องดูนะครับ ส่องดูเมืองรอบทิศทางเลยนะครับ มีกล้องส่องดูเมืองนะครับ ข้างบนชั้นที่ ยี่สิบสาม นะครับ จะมีกล้องไว้บริการด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะ ดูกล้องหรือว่าส่องกล้องดูเมืองสมุทรปราการนะครับ ก็ขึ้นมาดูได้นะชั้นที่ ยี่สิบสาม นะฮะ ชั้น ยี่สิบห้า จะไม่มีกล้องนะฮะ เป็นติดแอร์นะฮะ ชมเมืองดูเมืองได้นะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นแอร์พัดลมนะครับ ชั้นที่ ยี่สิบห้า ก็จะเป็นแอร์เย็นนะครับ สบาย ที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่จะไหลลงสู่ท้องทะเลนะครับ หรือว่าปากน้ำนั่นเองนะครับ ที่มองเห็นอยู่ไกลนั่นก็จะเป็นทะเลแล้วครับ สุดแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นสมุทรปราการแล้วก็ ไหลลงสู่ทะเลแล้วนะครับ ทะเลปากน้ำนั่นเองนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามครับ ท่านไหนไม่เคยมาก็ทดลองมาดูนะครับ มาขึ้นดูไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นมาชั้นบนชั้นที่ยี่สิบสามก็จะมีกล้องให้ส่องนะครับส่องดูเมืองหรือว่าส่องชมวิวนะครับช่วงตอนเย็นก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับ มีกล้องให้ส่องด้วยนะครับชั้นที่ยี่สิบสาม อากาศจะเย็นสบายมากนะฮะชั้นยี่สิบสามไม่ร้อนนะครับ อากาศกำลังดีช่วงตอนเย็นนะฮะที่มองเห็นก็จะเป็น รถไฟฟ้านะฮะทางรถไฟฟ้าหรือรางรถไฟฟ้านั่นเองที่จะวิ่งไปยังบางปูสมุทรปราการนั่นนะครับ